มีลูกค้า inbox เข้ามาสอบถามมาดามชมและทีมงานมากมายเลยค่ะว่าที่ซันเกรนเรามีจำหน่ายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไหม บอกเลยค่ะว่ามี ที่ซันเกรนเรามีจำหน่ายเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งแบบเต็มเมล็ด ไม่ว่าจะเป็นไซส์ A ไซส์ B จัมโบ้และที่สำคัญซุปเปอร์จัมโบ้เม็ดใหญ่ไซส์พิเศษ มีทั้งแบบอบแล้วและยังไม่ได้ผ่านการอบสำหรับเมล็ดมะม่วงหิมพานต์แบบไม่เต็มเมล็ดนะคะ เรามีทั้งแบบซีกธรรมดาไซส์ เอ บี ซีกจัมโบ้ซุปเปอร์จัมโบ้ท่อนใหญ่ ท่อนเล็ก ป่นงา เรามีครบเลยค่ะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ชนิดเผาเกลือด้วยฟืนธรรมชาติ กลิ่นหอมจากไม้ถ่าน รสชาติมันไม่เค็ม เมล็ดมะม่วงหิมพานต์เผาเกลือ มีรสชาติหอมมันกลมกล่อม เค็มๆเล็กๆ อร่อยมากเลยค่ะ บรรจุภัณฑ์เรามีทั้งหมด สาม ขนาด สิบ กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัม มาดามชมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อคุณ อย่าลืมนะคะ ขนมอร่อยวัตถุดิบพรีเมียม ให้ซันเกรนเป็นผู้ช่วยเสริมความอร่อย ให้ขนมของคุณค่ะ